เนี่ยทางด้านของกมธ.ที่แก้ไขเรื่องของปลาหมอคางดำก็เรียกว่าไปตามนัดแล้วยังไงก็ต้องมาเมื่อวานตั้งแต่ช่วง
อืม
9:30 นนะครับบุกไปที่กรมประมง
บุกใช้คำว่าบุก
ต้องใช้คำว่าบุกครับ บุกนะฮะเพราะว่าไปหาเรื่องของหลักฐานนะครับว่ามันมีซากปลาหมอคางดำเนี่ยที่ทางด้านของบริษัทเอกชนเนี่ยที่เป็นผู้นำเข้ามาเนี่ย
อ่า
บอกว่าส่งไปแล้ว
ส่งแล้ว
มีตามที่กล่าวอ้างหรือไม่
คือเมื่อวานนี้คุณหมอวาโยค่ะสวรุ่งเรืองในฐานะนะเป็นรองประธานอนุในการศึกษาเรื่องปลาหมอคางดำเนี่ยแหละ
ครับ
ก็เปิดเผยร่วมกับนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงแล้วก็นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ที่ตามเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยค่ะก็ไปเลยตรวจสอบที่ห้องเก็บตัวอย่างเขาเรียกว่าเป็นห้องเก็บตัวอย่างสัตว์อ้างอิงและธนาคาร
ครับ
DNA อยู่ที่กรมประมงค่ะเพื่อตรวจสอบกรณีที่บริษัทแห่งหนึ่งที่พี่ดิมบอกไปว่ามีการส่งมาแล้วเขาบอกว่าหลังจากมีการขออนุญาตวิจัยเมื่อปี
ครับ
48 ก็มีการส่งมาแล้วนะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเขายืนยันว่าไม่พบโหลปลาหมอคางดำ
เอาไม่เจอเหรอ
25 ตัว 2 โหล 50 ตัวไม่เจอโดยวันที่ 25 กรกฎาคมค่ะพรุ่งนี้แล้วเนาะจะได้เชิญบริษัทที่นำเข้าปลาหมอเนี่ยให้มาชี้แจงที่รัฐสภาด้วย
อืม
โดยก็ได้ทำหนังสือว่าให้นำเอกสารน่ะที่คุณบอกว่าคุณมีการส่งตัวอย่างปลาหมอคางดำมาด้วยจะได้รู้ว่าในหนังสือนั้นน่ะส่งให้ใครวันไหนเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นคนรับ
อืม
เพราะว่าดูมาบุกดูแล้วเนี่ยพบว่ามันไม่มีตัวอย่างนั้นอยู่จริง
อืม
คุณหมอก็ยังบอกอีกว่าทั้งนี้ก็ได้ขอดูรายทะเบียนการเก็บตัวอย่างซากปลาหรือที่ถ้าในแวดวงเขาจะเรียกว่าสมุดคุมค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ซึ่งกรมประมงเนี่ยก็เอามาให้ดูตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 56 ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการส่งครีบปลามาให้นอกจากนี้กรมประมงเองก็บอกว่าแต่มันมีเอกสารเมื่อเดือนเมษายนปี
อืม
53 ค่ะกรมประมงเนี่ยไปแจ้งให้บริษัทเอกชนเนี่ยแจ้งให้ส่งตัวอย่างครีบปลามาที่กรมด้วยนี่คืออาจจะเป็น
ครับ
action ของกรมว่าเขามีการส่งไปแล้วนะแต่ท้ายที่สุดเอกชนก็ไม่ได้มีการนำส่งมาให้แต่อย่างใดรวมทั้งก็ขอรายงานความคืบหน้าการวิจัยก็ยังไม่เห็นนะว่าที่บอกคุณไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันเป็นยังไงก็ยังไม่เห็น
อืม อืมนะ
นี่ที่สำคัญคือปี 60 ใช่ไหมเมื่อวานนี้
อันนี้คือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเพราะว่าหลังจากที่มีการระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยนะฮะคุณหมอวาโยบอกว่าได้รับข้อมูลจากกรมประมงนะเมื่อวานเนี่ยที่ลงไปก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยของกรมประมงเนี่ยก็ลงพื้นที่สมุทรสงครามบริเวณที่มีการระบาดเนี่ยตามแม่น้ำลำคลองแล้วก็ตามจังหวัดต่างๆเพื่อไปเก็บตัวอย่างปลาแล้วก็ไปเจอปลาหมอคางดำ
ค่ะ
ในบ่อพักน้ำนะของบริษัทเอกชนแห่งนี้แหละก่อนที่จะมีการเก็บครีบและเนื้อปลาหมอคางดำเนี่ยกลับมาที่ห้องแลบ
ค่ะ อืม
แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือจากการที่ไปตรวจสอบในห้องแลบผลปรากฏว่า
อืม
ไอ้ปลาทั้งหมดเนี่ยที่มันมีการระบาดเมื่อตอนปี 60 กับตอนนี้เนี่ย เลือดมันชิดไม่ต่างกันมาก คือคุณหมอวาโยบอกว่าคือถ้าเรามีครีบปลาของปี 53 54 มายืนยันมันก็พอจะคลี่คลายว่าไอ้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณหมอวาโยบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะฮะ อ๋อโอ้ไม่มีนะไม่มีเสียงเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้นอกจากที่พบผลว่ามันเลือดชิด
อืมอืมอืม
อีกหนึ่งประเด็นค่ะที่มันจะช่วยตอบคลายข้อขัดแย้งได้หนึ่งปมก็คือที่บริษัทเอกชนบอกว่ามันมีการส่งทำไมกรมประมงมีข้อมูลว่าส่งปลาหมอสีคางดำหรือเปล่า
ครับ อ่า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 
คือข้อนี้กรมประมงชี้แจงว่าในเรื่องการส่งออกอะค่ะบริษัทส่งออกได้จ้างบริษัทชิปปิ้งทำเอกสารในการส่งออก
อ่า
โดยระบุว่าเป็นปลาหมอเทศข้างลาย แท้จริงเป็นปลาหมอคางดำแต่สิ่งที่กรมประมงตอบอะมันยังไม่กระจ่างไอ้เรื่องส่งออกเนี่ยมันยังไม่กระจ่างนะ
ครับ อ่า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 
คือกรมมาเริ่มทำงานจริงจังคือปี 60 ที่พี่ดีมเล่าเมื่อกี้หลังเกิดการระบาดแล้ว
ครับครับ
ก็อันนี้ต้องตรวจสอบต่อไป ซึ่งเนี่ยการใช้คำประเภทของปลาไม่ถูกเนี่ยใช้เป็นว่าปลาหมอเทศข้างลาย ส่งออกแต่จริงๆแล้วที่คุณส่งไปเป็นปลาหมอคางดำอ่ะแสดงว่านั่นหมายความว่ามีการเลี้ยงหรือเปล่าอ่ะซึ่งล่าสุดทางบริษัทเอกชนนี้เราก็รายงานได้แล้วเนาะเพราะท่านก็
อ้าว อ้าว อ่า
CPF ก็ประกาศว่าเร่งสนับสนุนแล้วคุณผู้ชมก็จะร่วมกับหลังจากที่เดี๋ยวจะต้องไปรายงานกับทางกมธ.เนาะ 25 ก็เขาบอกว่าประกาศสนับสนุนรัฐแล้วก็กรมประมงอย่างเต็มที่ในการที่จะช่วยแก้ปัญหานี้
อ่าอ่าอ่า
ก็จะมีทั้งการช่วยรับซื้อ
อ่า ก็
กิโลกรัมละ 15 บาท
กิโลกรัมละ15 บาทก็
แล้วก็จะมีโครงการเยอะแยะเลย
2 ล้านกิโลกรัม
รับซื้อเท่าไหร่นะ
2 ล้าน2 ล้านกิโลกรัมนะครับผม
ก็รวมทั้งจะมีโครงการร่วมพัฒนาต่างๆค่ะรวมผลิตอาหารอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะช่วยรัฐแก้ปัญหาเนี่ยคือสรุปมาตรการไว้ให้ดูกันค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว